แล้วก็บ่จักเก็บจักเมียนเนาะลูกก็เลย เขาบ่ทันออกมาจากในบ้านที่เขา
บ่เขาบ่ทันออกมาดอก เขาสิออกมาจั่งใดเขาว่าข่อยจมดูเขารำคาญข่อย เขาก็พากันอักอยู่ในบ้านพุ่นแหล้ว เฮ็ดรถเขา เฮ็ดจมต่อเฮ็ดเอารถ
เด็กน้อยซุมื้อนี้มันขี้คร้าน แต่บ่มีพ่อมีแม่มันบ่ได้อยู่ได้กินดอก
เขาบอกว่าเขาขี้คร้านเด้ล่ะเขา
ขี้คร้าน
เขาบอกว่าเขาขี้คร้านจักเม็ด เขาว่าเขามันอยู่มีแต่เฮาน่ะล่ะเว้าดูอะ เมียนถิ่มไว้นำหมู่นั่นล่ะมันแห้งแล้วเฮาก็จังเผา มันบ่ยากดอก เฮ็ดเอา บัดมื้อใดบ่มีเฮาพุ่นล่ะเขาจังสิรู้สึก
จะบ่เฮ็ดให้มันเลี้ยวมันตัวเนาะ เฮ็ดแล้วก็เก็บพร้อมแน่ก็บ่
มันบ่มุมมือพ่อมือแม่ดอกเขาเอ้ย เป็นจังซั่นล่ะเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้
เฮ็ดโน่นทำไม
ใครแน่น่ะตาอั่น กินแต่ใช้เงินเนาะ
แม่น
เจ้าไปจูดหยังอยู่ใต้หัน เจ้าอย่าเอามาใส่ เฮ็ดแล้ววางหันสิบะเผาพร้อมติบัดนี้ พี่นี่แหมหังเป็นหญ้าคาแม่งเลย ว่าแต่เฮ็ดแล้ววางหันแหม
มันหกมันหกอยู่ดอก ดังไฟ ปิ้งปลาไปครับ ปิ้งปลาไปถ้าพ่อถ้าแม่จังซี่ล่ะ
เจ้าเว้าจ่อยๆให้หันค่ะมัน โอ้ยแขกเอ้ย
เปลี่ยนดิ
เจ้าจักไปเฮ็ดอีหยังเนาะ แล้วแม่นสะเก็ดมันเด่นขึ้นน่ะแหมมันสิไหม
ทำไมยังไงคนอยู่นี่อยู่
เบิ่งดู